ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีกันทำมุมเล็งกับดาวเสาร์ตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคมนี้ จนถึงวันที่ 28 สิงหาคม เป็นเวลาเกือบ 1 เดือนเต็มนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ถือว่าเป็นอันตรายมากๆ ต่อทั้งดวงเมือง และกระทบทั้ง 12 ราศียังไง วันนี้อาจารย์แฟร์จะมาเล่าให้ฟังครับสำหรับดาวอังคารนะครับเป็นเหมือนการต่อสู้ทะเลาะวิวาทนะครับ ดาวแห่งนักรบนะครับ เกิดความทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ซึ่งนะครับดันมาทำมุมเล็งกับดาวเสาร์พอดีนะครับ ซึ่งอยู่ในภพวินาศของดวงเมืองนะครับ ซึ่งดาวเสาร์นั้นหมายถึงความหนักหน่วงนะครับ ความเหนื่อยล้านะครับ ความลำบากนะครับ เมื่อดาวอังคารนะครับทำมุมเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งจะเกิดความตึงเครียดนะครับ โดยที่เกี่ยวกับระบบนะครับ และความเชื่อนะครับ เกิดการขัดแย้งกันอย่างรุนแรงครับ ซึ่งจะปะทุขึ้นมาในเดือนนี้นั่นเองครับ ซึ่งอาจจะมีการนะครับปรับโครงสร้างองค์กรนะครับ หรือว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับ เกิดข้อพิพาททางราชการกันนะครับ แล้วก็จะมีปัญหานะครับคนระดับสูงในประเทศครับ ซึ่งการปะทะของ 2 ดาวนี้นะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ เพราะย้ายมาอยู่ทั้งในภพอริและก็ภพวินาศครับ ซึ่งเป็นมุมที่ทำเล็งกันแบบตรงๆนะครับ ซึ่งสังคมของเรานะครับก็จะเจอกับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลง และก็คนที่ยังไม่ยอมเปลี่ยนนะครับ ซึ่งปัญหาที่คุกรุ่นมานานนะครับก็จะปะทุขึ้นมานะครับ ดาวมันค่อนข้างรุนแรงก็อยากจะให้ปล่อยวางโซเชียลนะครับ อย่าไปฟังอะไรเยอะนะครับ แล้วก็ทำให้เรานะครับทำใจให้สบาย แล้วก็ปล่อยผ่านไปนะครับ และเดี๋ยวสถานการณ์ก็จะดีขึ้นในลำดับถัดๆไปครับ